สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยกับทีมงานเสี่ยเษมรถขุด ขวัญใจโคกหนองนาโมเดลนะครับ ในรูปแบบบ้านสวนนะครับ พื้นที่ 2.5 ไร่นะครับ ตามงบของเจ้าของท่านนะครับ ทำตามงบในราคาย่อมเยานะครับ ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็พาท่านผู้ชมหรือว่า FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ได้มาชมส่วนพื้นที่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นที่ปลูกสร้างนะครับ ทำบ้านหรือว่าทำโรงเรือนอะไรก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อนะครับ ก็แบบตรงนี้ไม่ได้ทำการขุดลึกนะครับ ประมาณอยู่ที่ 3 เมตร แล้วก็มีหลุมขนมครกนะครับ สองจุดในบ่อตรงนี้นะครับ แล้วก่อนการขุดนะครับ เรามีการทำลอกหน้าดินนะครับ ให้เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ ทีมงานของเราก็ยังคงมาตรฐานการลอกหน้าดินไว้เหมือนเดิมนะครับ ก็ให้ FC ได้ชมกันนะครับ ในพื้นที่หน้าแคบก็ออกแบบจะได้ประมาณนี้นะครับ อยู่ที่ว่าเจ้าของท่านด้วยนะครับ ท่านจะเอาแบบนี้นะครับ อีกจุดนะครับที่สร้างบ้านนะครับ เป็นสองจุด แล้วก็จุดตรงนี้นะครับ จะเป็นบ่อสระว่ายน้ำนะครับ <laughs> เล็กๆ นะครับ ก็ท่านใดที่สนใจอยากจะขุดในช่วงนี้นะครับ รถยังคิวว่างอยู่นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ สำหรับเบอร์โทรก็ 0932545997 นะครับ โทรสอบถามได้เลยนะครับ กับทีมงานเสี่ยเษมรถขุดนะครับ ด้วยประสบการณ์งานขุดนะครับ อันดับต้นๆ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องธนาคารน้ำและก็งานขุดต่างๆ ได้เลยนะครับ มะม่วง ต้นมะม่วงนะครับ ไม่ได้เอาออก แล้วก็ตรงนี้ที่อเนกประสงค์นะครับ ไว้เวลานะครับ ลงปุ๋ยลงอะไรก็ติดถนนด้วยนะครับ ก็ง่ายดีสำหรับการขนย้ายนะครับ โอเค ท่านใดที่สนใจก็โทรมาได้เลยครับ ขอบคุณ สวัสดีครับ